ครับเดี๋ยวลองตีตัวนี้ครับ นะครับจะมีเว้าๆเข้าไปนะครับเดี๋ยวลองดูผม ยืนตีไม่ได้นะครับยืนตีให้เห็น คนตีไม่ได้นะครับผมก็เลยซูมกล้องเข้าไปครับไม่มีที่ตั้งกล้องเดี๋ยวลองดูครับ ซูมกล้องเข้าไปแล้วก็ตีเอา กระปอมเอ โดน แล้วครับโดนแล้วครับ โอ้ โหเดี๋ยวนะครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ โอ้ กัดกลางคลองเลยนะครับผม เอาขึ้นไงวะเนี่ย โอ้ เอาขึ้นเลย โอ้ เดี๋ยวนะครับผม โอ้กัดรุนแรงจริงเลย เป็นปลาชะโดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะครับผม กัดปุ๊บเลย เอาหลุดออกจากปากพอดีนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง นะครับ เหยื่อหลุดออกจากปากพอดีนะครับ นะครับ ไซส์ประมาณ2 โลนะครับ กระปอม A นะครับ เดี๋ยวก่อนโอ้แรงดีจริงๆนะครับ นี่ครับ กัดกระปอม A นะครับผมนี่ สีเหลืองนะครับ ก็คือผมขับรถผ่านนะครับก็เลยเห็นหมายมันสวยดีนะครับก็เลยจอดรถ ลองตีดูนะครับ นะครับตัวนี้จะเป็นช่องนะครับแต่ว่าผมไม่สามารถปักกล้องแล้วก็ ยืนตีอย่างนี้ได้นะครับก็เลยซูมกล้องเข้าไปเอา กัดกลางคลองแล้วผม สงสัยลอยผ่านพอดีครับเจอเหยื่อซัดเลย โอเคเดี๋ยวโชว์ไปอีกรอบมันครับ ครับ ครับ ฝากผลงานไว้ครับผมกระปอมเอเหยื่อใหม่จากค่ายจำนะครับใบนั้นเป็นหนึ่ง <laughs> สุดยอดมากครับ